สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ขณะนี้ สิบโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งก็ จะคิกออฟวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ไทยลีกสองนี่จะเตะก่อนนะครับผมจะเตะก่อนหนึ่ง หนึ่งวันก็คือวันนี้นะครับหนึ่งคู่ แล้วก็จะไปเตะเสาร์อาทิตย์ตามโปรแกรมปกติ ในส่วนที่เหลือนะครับ ก็ นัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่ ยี่สิบแปด นะครับ หักส่วนต่างออกก็ในตารางจะเหลือจะจะขึ้นขึ้นยี่สิบเจ็ดอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด จาก สามสิบสี่ นัดนะครับของเมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะว่านะว่าอาทิตย์นี้ ตารางอันดับ หัวตารางจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ โปลิศเทโรนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบางกอก เอฟ ซี นะครับคู่นี้จะเป็นคู่แรกเลยนะครับ ตรงกับวันศุกร์นี่นะครับวันศุกร์ที่เจ็ดนะฮะ สิบเก้านาฬิกานะครับ หลังจากลงคลิปนี้เขาก็คิกออฟเลยอ่า ไปวันพรุ่งนี้ครับผมวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลังการ เอฟ ซี นะครับผมอืม คู่ต่อไปนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ เชียร์เกษตรศาสตร์ <laughs> ถ้าเชียร์เกษตรศาสตร์นี่แพร่ก็จะ จะงานจะจะจะงานหยาบเพราะว่าลุ้นลุ้นขึ้นที่หนึ่งที่สองไป ไทยลีกหนึ่งอยู่ ก็ต้องการแต้มนะครับแต่แอดมินเชียร์เกษตรศาสตร์อยู่ คู่ต่อมานะครับยกเลิกนะครับ สมุทรปราการซิตี้ กับอยุธยายูไนเต็ดนะครับอยุธยาไม่มีแข่งนะครับอันดับที่หนึ่งของหัวตารางไม่มีแข่ง ก็เลยทำให้ อันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองเนี่ยจะทรงๆอยู่นะครับถ้าหากว่าแพร่ยูไนเต็ดเก็บแต้มไม่ได้จากเกษตรศาสตร์ ก็จะยังอยู่ตรงนั้นนะครับเพียงแค่ว่าจำนวนแมตช์มันจะเพิ่มขึ้นก็แพร่จะเป็นยี่สิบเจ็ดนัดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าแพร่ยูไนเต็ดกลับกันนะครับ หากเก็บสามแต้มได้ก็จะเป็นห้าสิบสองคะแนนเลยแซงอยุธยา ไปชั่วคราวนะครับ คู่ต่อมานะครับจันทบุรี เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมหาสารคาม เอส บี ที นะครับตรงกับวันเสาร์ที่แปดนะครับ สิบเก้านาฬิกา และข้ามไปวันอาทิตย์นะครับ ฉลามชลจะออกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลนกใหญ่นะครับ ก็ สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ มาลุ้นกันว่าสุพรรณบุรีเนี่ยจะจะหนีโซนตกชั้นได้หรือไม่นะครับ แต้มทุกแต้มมีความหมายครับห้านัดล่าสุดนี่สุพรรณบุรีไม่แพ้นะครับ ไม่แพ้นะครับตั้งแต่เลขสองมานะ ห้านัดล่าสุดเนี่ย อ๋อแพ้อยู่หนึ่งนัดนะครับชนะสองเสมอสองเรามามาลุ้นนัดนี้กันว่าจะเก็บแต้มได้หรือไม่นะครับออกไปเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ นครศรียูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี นะครับ สิบแปดนาฬิกาครึ่งนะครับ ตามด้วยตราด เอฟ ซี นะครับต้อนรับการมาเยือนของลำดวนเพลิงนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับอ่านี่คือคู่ ประจำอาทิตย์นี้นะครับของเมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองนะครับสไลด์ที่สองนี่ cover ด้วยดนตรีไว้หนึ่งนาทีนะครับตารางคะแนนนะครับ ก็คร่าวๆนะครับเอาห้าอันดับแรกก็แล้วกันอยุธยายูไนเต็ดนะครับ มีอยู่ห้าสิบแต้มตามด้วยแพร่ยูไนเต็ดนะครับหล่นลงมาเป็นอันดับที่สองหล่นมาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วแหละ นะตามอยู่หนึ่งคะแนนนะตามอยุธยาอยู่หนึ่งแต้มแล้วก็ฉลามชลนะครับลุ้นแบบสุดสุดๆเลยครับเพื่อจะให้ ไล่แพร่ยูไนเต็ดและอยุธยายูไนเต็ดนะครับเพื่อให้เข้ารอบโซนอัตโนมัติ มหาสารคาม เอส บี ที นะครับอยู่อันดับที่สี่ตามด้วยลำปาง เอฟ ซี ลำดับที่ห้าและก็พลังการอันดับที่หกนะครับบางกอก เอฟ ซี ยังหวังลึกๆนะครับว่าจะได้ คว้าตั๋วในรอบเพย์ออฟได้นะครับ อันดับที่หนึ่งที่สองนี่ขึ้นชั้นไทยลีกโดยอัตโนมัตินะครับไทยลีกหนึ่งอัตโนมัติ สามถึงหก เนี่ยมาเพย์ออฟหาอีกหนึ่งทีมนะครับ เพื่อขึ้นไทยลีกหนึ่งต่อไปนะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมนะครับหลังฟุตบอลเตะ จบแล้วมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ